ลือกันสนั่นกับเรื่องบ้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ออกมาดราม่ากันเยอะแยะมากมายอะไรคือยังไง คลิปนี้มีคำตอบจากปากของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องว่าบ้านแต่ละหลังนะคะเป็นยังไงบ้าง ล่าสุดนะจะไปทำบุญบ้านจะไปทำความสะอาดที่บ้านยโสธร แล้วก็จะทำบุญบ้านอะไรยังไง คลิปนี้มีคำตอบ ไปฟังคลิปนี้แล้วคอยพบพ้อกันท้ายคลิปค่ะพี่น้อง ไปค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่บ้านกรุงเทพครับบ้านบ้านแล้วพี่น้องเขาอยู่บ้านใดแต่ว่าบ้านหลังเก่าเขาจะไล่ออกแล้ว บ้านหลังเก่าที่เช่าอยู่ที่กรุงเทพพอดีผมผมเช่าบ้านที่กรุงเทพเนาะ เขาก็จะแบบว่า เขาก็จะแบบว่าให้ออกแล้ว เขาจะให้ออกเดือน เดือนมีนา มีนาต้องสิต้องงานออกแล้ว
เอ้า ถูกไล่เหรอ
ถูกไล่
เมื่อกี้แหละ
หมดสัญญาแล้ว
เออ
คือบ้านหลังเก่าเราเช่าอยู่ไง ทุกคนบ้านหลังเก่าเขาเช่าอยู่เขาหมดสัญญาแล้ว บ้านหลังนี้ไม่ไม่ไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่ต้องจ่ายเงิน
บ้านสี
หลังคาสีส้ม
อ่า
หลังคาสีส้มซาบอกว่า ไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วเอาไปเลย
เพราะ
ไม่ไม่รู้ไม่มีไม่ไม่ไม่มีไม่มีในคำตัดสินคือคำตัดสินคือไม่ต้องจ่ายเงินอะไรทั้งสิ้น
อ่ะถ้า ถ้ามาเดี่ยวเป็นบุคคลคนธรรมดาก็ก็งงอยู่ว่าทำทำไมอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่ต้อง
ก็อาจจะเออไม่รู้แต่เขาแต่นี่สิ้นสุดแล้วก็คือหลังคาสีส้มเนาะมันถ้าถ้าถ้ามองง่ายคือหลังคาสีส้มเนี่ยมันจะเป็นบ้านหลังเก่าเพิ่นบ่หายใจแล้วศาลบอกว่าไม่ต้องจ่ายแล้ว
ก็งงอยู่แต่ว่าโอเค อ่า
แม่น ไม่ต้องจ่ายแล้ว แล้วอันนี้ใช่หมดเลยที่เป็นแบบว่าโรงซ้อมโรงอะไรแมนหมด
แต่อันนี้ก็คือมาชี้แจงให้จะได้ไม่ต้องไปตีความแล้วก็ไปเองแล้วก็ไปโจมตีใคร
ไม่ต้องไปตีไม่ต้องไปตีความใช่อ่าบ้านท็อปดาวของใครคือท็อปดาวยาวๆน่ะเป็นของเพื่อนเด้อเป็นของเฮา
เออ
มันเป็นมันเป็นดินอีกอีกอีกแปลงหนึ่งมันเป็นอีกแปลงหนึ่งเพราะแล้ว no
คนละโฉนด
คนละโฉนด no พิพาท no ดราม่า no แบบเถียงกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นไอ้น็อปดาวยาวๆที่เขาย้ายไปอยู่มันถูกต้องแล้ว มันถูกต้องแล้วนะ
เป็น
ถูกต้องของเขาแล้ว
พื้นพื้นที่อีกส่วนหนึ่งพื้นที่อีกโฉนดหนึ่ง
เป็นโฉนดของเขาเลยไม่ใช่ของเรานะอันนี้อันนี้คือเราพูดตรงๆแล้วเราก็เราไม่อยากได้ของใครเราเป็นคนไม่อยากได้ของใครอยู่แล้ว อันนอบดาวยาวๆนั่นน่ะ ทางเขายาวๆน่ะเป็นของเพื่อน
แต่มันอยู่ในรั้วเดียวกัน
แม่มันอยู่ด้วยเดียวกัน
แต่ของเขาแต่คนละโฉนด
คนละโฉนด
ถามว่า และเอ่อที่ประกาศขายบ้านเนาะไหนบอกว่าขายบ้านได้แล้วทำไมยังประกาศขายอยู่
ขายบ้านได้แล้วอ่ะมันขายได้มานานแล้ว
เออ
คือบ้านมันขายได้มานานแล้วนะฟังก่อนนะ บ้านมันขายได้มานานแล้วแต่ มันบ่จบบ่สิ้นข่อยก็บ่กล้าข่อยก็บ่ได้
ก็ต้องเบรกตรงนั้นก่อน
ใช่มันมันไม่มันมันยังไม่แบบเต็มที่คือบ้านมันขายได้แล้วแต่มันยังไม่ถึงขั้นตอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แปลว่าอะไรรู้ไหมมันบ้านเหลวสักอย่างไหม
เดี๋ยวนะเอ่อวันที่ขายได้คือวันที่บอสเคยไปไลฟ์ที่เอาบอดี้การ์ดไปใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ เพิ่นจองแล้วเพิ่นจองแล้ว แต่ว่าฉันกับอย่าฝ่าสออย่าเป็นหนึ่งเดี๋ยวขอปรับขอคุยมันจบทุกอย่าง
คือ กับเบาท่านใดเต็มปากหมายถึงว่ายังไม่
อย่า
เอกสารยังไม่อยู่ในมือเนาะเออ
เราอ่ะจะไปทำบุญอยู่ทำบุญแล้วก็
อ่า
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพื่อผู้แก่ในหมู่บ้านอยู่เหมือนเดิม ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ได้ข้ามหัวข้ามหางใคร เหมือนผู้ใหญ่บ้านในชุมชน ผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนอย่างเงี้ยเราก็จะ
แต่เคยไปยูฮัน
เรียกมากินข้าวแมนก็ไม่มีอะไรเราพอเราเดี๋ยวเราเราขอล้างขอคีนก่อน แล้วก็ ขอเมี่ยนตะละหม่องตะละบอล
นั่นคือคำตอบที่ชัดเจนจากปากของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง บ้านหลังเก่าที่เช่าอยู่รังสิตนั้นจะหมดสัญญาในเดือนมีนาคม แล้วก็ต้อง ออกมาแล้วก็ไปไปไปมามาระหว่างบ้านรังสิตหลังใหม่กับขอนแก่นล่ะค่ะพี่น้องบ่อึดหม่องอยู่ดอกสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังสีส้มที่ศาลตัดสินเมื่อก่อนบอกว่าให้ ให้ค่ารื้อถอนหรือตกลงราคากันว่าจะทุบทิ้งหรือจะ ให้รื้อถอนออกไปเลยก็ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เสียค่ารื้อถอนนะคะพี่น้องหรือเสียค่าแบบว่าค่าบ้านนะให้กับ พอพอแต่ล่าสุดบอกว่าบ้านหลังสีส้มศาลตัดสินแล้วดูในสำนวนไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วนะคะพี่น้องก็ดีใจน้ำหลายๆแล้วก็ ความจริงบ้านนกดาวเป็นของใครเราตอบชัดเจนว่าเป็นของแพรวพราวแสงทองนะคะพี่น้อง ไหนบอกว่าขายบ้านได้แล้ว ทำไมยังไม่ยังประกาศขายอยู่ เอาง่ายๆเนาะพี่น้องเพิ่นกะ มีคนติดต่อมาหลายต่อหลายเจ้าตั้งแต่เราไปไลฟ์สดพุ่นละแต่ว่ายังไม่ดำเนินการแล้วเสร็จเหตุผลก็คือบ้านยังบ่ตัดสินเป็นที่สิ้นสุดยังไม่ไปทำความสะอาดและก็ยังไม่ใดๆทั้งสิ้นแต่มีคนติดต่อเข้ามาเยอะนะคะพี่น้อง ยังไม่มีการปิดการขายกับใครถามว่าคนติดต่อเข้ามาหลายค่ะพี่น้องเพิ่นสิสรุปว่าจังใดกะเรื่องของเพิ่นละค่ะพี่น้องล่าสุดมีสายเข้ามาหาพี่หนุ่ม สี่ครั้งครั้งที่หนึ่ง เกาหลีขอสิบแปดล้าน ครั้งที่สองสายที่สองจากอยุธยาสิบห้าล้าน สายที่สามที่ของขอนแก่นเองสิบเจ็ดล้าน อ่าสายสุดท้ายนี่ที่อเมริกาสิบเก้าล้าน ทุกคนนะ ทุกคนให้ผมขายให้ใครดีเอาเป็นว่าใครมาก่อนจ่ายก่อนจบเนาะอันนี้คือจากพี่หนุ่มนะคะพี่น้องมี สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าล้านนะคะพี่น้องมันยังอยู่ที่สิบเก้าล้านเมื่อวานเพิ่นไปบ้านยโสธร พี่หนุ่มเราก็เลยบอกว่า ถ้าไผติดต่อเข้ามาหรืออยากสิซื้อในราคาสูงกว่านี้เพิ่นก็สามารถ มีสิทธิ์ในการขายได้อีกแต่ว่าสี่สายนี่ติดต่อเข้ามาราคานี้ประมาณนี้นะคะพี่น้องสิทธิ์ของเพิ่นสามารถขายได้อีกเพราะตอนนี้ยังไม่ปิดการขายค่ะพี่น้องแล้วละเมื่อวานนี้เราโพสต์ว่าให้ทีมงานไปทำความสะอาดบ้าน คนสวนไปบำรุงรักษาสวนแล้วก็ไปล้าง สระว่ายน้ำนะคะพี่น้องวันนี้บอสก็บอกว่าจะทำบุญบ้านเลี้ยงอาหารผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นคือการเคลียร์ปัญหาเรื่องบ้านตอบปัญหาเรื่องบ้านอย่างชัดเจนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตามคลิปเลยค่ะพี่น้องแล้วว่าว่าต้องบูลลี่ว่าต้องถามกันหลายตามนี้เลยแอดก็เลยนำเรียนให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับทราบหรืออัปเดตอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องของบ้านทุกๆหลังค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์ใต้คลิปใดเพื่อเป็นการแชร์เป็นการแบ่งปันเป็นการแสดงความรู้สึกที่เข้าใจตรงกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีค่ะ